นี้เวลาเราพูดถึงคำว่านโยบายสาธารณะเนี่ยปกติก่อนรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยหลักๆความหมายมันจะอยู่ที่แนวนโยบายแห่งรัฐนะคะซึ่งตรงนี้มีมานานแล้วนะคะแต่ว่าพอมาถึงรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยมีของใหม่เกิดขึ้น 2 อย่างก็คือหมวดที่ว่าด้วยหน้าที่ของรัฐแล้วก็หมวดที่ว่าด้วยการจัดทำยุทธศาสตร์ชาตินะคะแล้วก็มีการกำหนดกลไกเพราะฉะนั้นก็ถือว่ามี 3 เรื่องละที่เราต้องคำนึงถึงเวลาพูดถึงคำว่านโยบายสาธารณะ นโยบายสาธารณะนะคะทีนี้ถ้าไปดูถึงคำว่าหน้าที่ของรัฐที่ปรากฏอยู่ในรัฐธรรมนูญเป็นครั้งแรกเนี่ยก็จะอยู่ในหมวด5นะคะก็ค่อนข้างยาวนะคะแต่ว่าโดยสังเขปเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะคะก็คือเขียนไว้เลยว่าหน้าที่หนึ่งของรัฐเนี่ยต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์เอกราชอธิปไตยบูรณภาพแห่งอาณาเขตและเขตที่ประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตยเกียรติภูมิและผลประโยชน์ของชาติความมั่นคงของรัฐและความสงบเรียบร้อยของประชาชนนะเขียนไว้แบบนี้นะคะแล้วก็มีอีกหลาย มาตราที่พูดถึงสิ่งที่เราอาจจะนิยามว่าเป็นสวัสดิการพื้นฐานนะคะหลายเรื่องก็อยู่ใน เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยกันนะอย่างเช่นเรื่องของการศึกษาแต่นี้ก็เขียนไปเลยว่าเป็น12 ปีนะคะอันนี้ก็น่าสนใจว่าเราเคยรณรงค์ครั้งหนึ่งเราเคยมีเรียนฟรี15 ปีนะคะอันนี้ก็เป็น12 ปีแล้วก็เขียนขยายออกไปอีกนะคะว่าไม่ใช่แค่ต้องจัดการศึกษา12 ปีแต่บอกว่ารัฐต้องมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีนะคะมีวินัยภูมิใจในชาติเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่ามีลักษณะของการอาจจะเป็นการเขียนหน้าที่ที่เป็นในเชิงอุดมคติคือว่าเป้าหมายคือว่าไม่ใช่แค่จัดการศึกษาละแต่ต้องทำให้คนเป็นอย่างไรนะคะบริการสาธารณสุขก็ใช้คำว่าบริการสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพอย่างทั่วถึงนะคะมีการเขียนว่ามีหน้าที่จัดหาสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของประชาชนนะคะอย่างทั่วถึงตามหลักการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะก็มีทั้งคำว่า sustainable development กับ inclusive นะคะแล้วก็มีเรื่องของการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคแล้วก็การรักษาวินัยการเงินการคลังอันนี้เป็นตัวอย่าง ประเด็นที่อยู่ในหมวดหน้าที่แห่งรัฐนะคะนอกจากนั้นก็มีบางประเด็นก็พูดถึงว่าจะต้องอนุรักษ์ฟื้นฟูส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นขนบธรรมเนียมและจารีตประเพณีอันดีงามนะคะแล้วก็ มีเรื่องของการเปิดเผยข้อมูล หรือข่าวสารสาธารณะในครอบครองของหน่วยงานของรัฐแล้วก็มีขยายไว้นะคะที่มิใช่ข้อมูลเกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐหรือเป็นความลับของราชการนะคะก็ขยายไว้แบบนี้ก็อันนี้ก็เป็น สิ่งที่เขาเขียนอยู่ในรัฐธรรมนูญนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเราดูภาพรวมเนี่ยก็มองว่า พอเขียนเป็นหน้าที่เนี่ยนะคะนี้จากที่ ไปฟังแล้วก็หารือกับนักกฎหมายนะคะท่านก็บอกว่าที่จริงเนี่ยถ้าพูดว่าเป็นหน้าที่ปุ๊บมันมีสภาพบังคับนะคะก็หมายความว่าถ้าเกิดสิ่งเหล่านี้รัฐไม่ทำคนก็อาจจะมาฟ้องร้องนะคะบอกว่าให้รัฐทำนะคะทีนี้น่าสนใจอีกประเด็นหนึ่งที่คิดว่ามันเกี่ยวโยงกันกับหมวดหน้าที่ของรัฐก็คือว่าในขณะที่เรามีหมวดนี้เกิดขึ้นมาใหม่ ในขณะเดียวกันสิทธินะคะบางเรื่องของประชาชนที่เคยมีในรัฐธรรมนูญเนี่ยกลับหายไปนะคะก็ไปนั่งไล่ดูเช่นสิทธิชุมชนเนี่ยเคยอยู่ปรากฏครั้งแรกในรัฐธรรมนูญปี 40 นะคะแล้วก็ใน 50 ก็ยังอยู่แต่ว่าก็ย้ายมาตรามานะคะแต่ว่าอันนี้หายไปเลยแต่ว่า เรื่องของการคุ้มครองตรงนี้กลับไปเขียนเป็นหน้าที่ของรัฐแทนนะคะโดยไปเขียนบอกว่าในการดำเนินการใดของรัฐนะคะถ้าเกิดว่ามีผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมสุขภาพอนามัยคุณภาพชีวิตหรือส่วนได้เสียอื่นใดสำคัญอื่นใดของประชาชนหรือชุมชนหรือสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรงนะคะต้องดำเนินการให้มีการศึกษาและประเมินผลกระทบต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนแล้วก็จัดให้มีการรับฟังความคิดเห็น งั้นข้อนี้ก็กลายเป็นหน้าที่แทนนะคะก็คือว่าแทนที่บอกว่า ชุมชนเนี่ยมีสิทธิของตนเองนะคะกลับไปเขียนว่าโอเคถ้าเกิดจะทำโครงการอะไรแล้วมองว่ามีผลกระทบเนี่ยก็จะต้องจัดให้มีการศึกษาและประเมินผลกระทบก่อนนะคะถ้าเป็นโครงการที่ มีคำว่าอย่างรุนแรงด้วยนะคะมีผลกระทบอย่างรุนแรงแล้วก็พูดถึงคำว่าจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นนะคะสิทธิอีกอันนึงที่ก็มีบางท่านตั้งข้อสังเกตเหมือนกันก็คือว่าสิทธิในการดำรงชีวิตอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะตรงนี้เนี่ยเคยอยู่ในรัฐธรรมนูญปี 50 อันนี้ก็หายไปนะคะจากรัฐธรรมนูญปี 60 นะคะอันนี้เพราะนี้ ก็น่าจะเป็นประเด็นหนึ่งที่น่าคิดเหมือนกันนะคะว่าความหมายระหว่างสมมุติว่าเรื่องเดียวกันเนี่ยนะคะระหว่างไปเขียนไว้ว่าเป็นสิทธิของประชาชนกับไปเขียนไว้ว่าเป็นหน้าที่ของรัฐเนี่ยความแตกต่างอยู่ตรงไหนนะคะตัวเองถ้าคิดแบบบ้านๆเนี่ยก็มองว่าเอ๊ะถ้าให้เป็นสิทธิของเราเนี่ยมันน่าจะชัดเจนมั่นคงเพราะว่านี่คือสิทธิที่คนจะมาพรากจากเราไม่ได้นะแต่ว่าถ้าพูดว่าเป็นหน้าที่เนี่ย การที่บอกว่ารัฐมีหน้าที่ไม่ได้แปลว่านี่เป็นสิทธินะก็เป็นแค่เรื่องของการปฏิบัติงานของรัฐนะนี่ก็คิดว่าเป็นประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็คงจะต้องถกเถียงกันนะคะทีนี้พอมาหมวดเดิมนะคะที่เคยอยู่ในรัฐธรรมนูญปีก่อนๆเนี่ยก็จะมีหมวดแนวนโยบายแห่งรัฐนะคะซึ่งอันนี้จริงๆก็ตามประวัติศาสตร์ก็ค่อนข้างยาวนานนะก็มีมาตั้งแต่ ปี 2492 นะซึ่งถ้าไปอ่านเอกสารการจัดทำก็งานวิจัยก็บอกว่าได้รับอิทธิพลจาก รัฐธรรมนูญบางประเทศนะอย่างเช่นอินเดียไอร์แลนด์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะทีนี้พอมา รัฐธรรมนูญปี 2560 เนี่ยหมวดแนวนโยบายแห่งรัฐเนื่องจากว่ามีหมวดใหม่คือหน้าที่ของรัฐเป็นหมวด 5 แนวนโยบายแห่งรัฐก็ย้ายมาเป็นหมวดที่ 6 นะคะแล้วก็เขียนว่ารัฐพึงจุดๆนะคะพึงกระทำอะไรก็แล้วแต่ดังต่อไปนี้นะคะซึ่งก็แตกต่างจากหมวดหน้าที่ของรัฐที่บอกว่ารัฐต้องทำอะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นแนวนโยบายบางหลายเรื่องนะคะขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดแต่ว่าหลายเรื่องก็เคยมีมาแล้วนะคะในรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การส่งเสริมสัมพันธไมตรีกับนานาประเทศนะคะมีพูดถึง การทำระบบบริหารงานในกระบวนการยุติธรรมว่าต้องมีประสิทธิภาพเป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัติอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็บอกว่าจัดให้มีการส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาวิทยาศาสตร์อะไรเหล่านี้เคยมีอยู่แล้วในรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆนะคะแต่ว่าก็มีอีกหลายเรื่องเหมือนกันที่เป็นแนวนโยบายที่เพิ่งมาอยู่ในรัฐธรรมนูญ 60 เป็นครั้งแรกนะคะก็ขออนุญาตขอสไลด์ถัดไปนะคะก็เรื่องแรกเลยที่คิดว่าค่อนข้างมีนัยสำคัญเพราะว่าไม่ได้เขียนเฉยๆแต่มีกลไกตามมาค่อนข้างเยอะนี่ก็คือการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติอันนี้เนี่ยอยู่ในมาตราที่ 65 นะคะ มาตราถัดมาอีก 2 มาตราบอกว่ารัฐเนี่ยพึงส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาและเผยแผ่หลักธรรมของพระพุทธศาสนาเถรวาท อันนี้ก็น่าคิดนะอันนี้ก็เจาะจงลงไปเลยว่า
อืม
อันนี้ก็น่าคิดว่าไม่ใช่พุทธศาสนาศาสนาพุทธอย่างเดียวนะคะบอกว่าพุทธศาสนาเถรวาท
อืม อืม
นะคะด้วยนะคะแล้วก็ถัดมาอีก3มาตรานะคะก็บอกว่ารัฐเนี่ยพึงส่งเสริมและให้ความคุ้มครองชาวไทยกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆให้มีสิทธิดำรงชีวิตในสังคมตามวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตดั้งเดิมนะคะอันนี้อยู่ในแนวนโยบายแห่งรัฐ ต่อมาก็มีเรื่องของมาตรฐานทางจริยธรรมนะคะในมาตราที่ 76 ซึ่งอันนี้ก็ต้องถือเป็นของใหม่ที่มีกลไกบังคับเหมือนกันนะคะเพราะว่าจากมาตรานี้เองเนี่ยเราก็ได้เห็นแล้วว่ามีการประกาศตัวมาตรฐานทางจริยธรรมออกมานะคะแล้วก็มีการบังคับใช้แล้วอย่างที่เราได้เห็นในกรณีของคุณปารีณานะคะ
อืม
ที่เรียกว่าก็อ้างถึงมาตรฐานทางจริยธรรมนะคะแล้วก็
อืม
ของใหม่อีกอันนึงนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นที่สนใจแล้วก็หลายภาคส่วนก็พยายามนำไปดูว่ามันปฏิบัติจริงเป็นยังไงก็คือเรื่องมาตรา 77 นะอันนี้เป็นเรื่องของการให้ประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลของกฎหมายนะคะก็ในวรรคนี้ก็ขออนุญาตอ่านนะคะก็บอกว่ารัฐพึงจัดให้มีกฎหมายเพียงเท่าที่จำเป็นและยกเลิกหรือปรับปรุงกฎหมายที่หมดความจำเป็นหรือไม่สอดคล้องกับสภาพการก่อนจะตรากฎหมายทุกฉบับเนี่ยรัฐพึงจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นของผู้เกี่ยวข้องวิเคราะห์ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากกฎหมายอย่างรอบด้านและเป็นระบบนะคะแล้วก็ให้ใช้ระบบอนุญาตและระบบคณะกรรมการเฉพาะกรณีที่จำเป็นเท่านั้นนะนี่คือมาตรา 77 ซึ่งอันนี้ก็ภาษาอังกฤษก็อาจจะบอกว่าอันนี้มันก็เท่ากับการเป็น regulatory นะคะให้ทำ regulatory impact assessment RIA ก็คือดูว่าก่อนที่คุณจะออกกฎหมายต่อไปเนี้ยก็จะต้องวิเคราะห์ผลกระทบนะคะซึ่งหลังจากที่มาตรานี้บังคับใช้ก็มีแนวปฏิบัติตามมานะคะมี ซึ่งตัวเอง ก็ได้ไปอ่านของกฎหมายบางฉบับนะคะแต่ว่า ก็ยังมีคำถามอยู่เยอะนะคะว่าเอ๊ะความครอบคลุม <laughs> ความทั่วถึง การใส่ผลกระทบเนี่ยมันจะต้องใส่อะไรยังไงบ้างนะคะความลึกซึ้งของการทำสิ่งที่เรียกว่าการประเมินผลกระทบคืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ในหน้านี้ก็สรุปข้อที่เป็นของใหม่นะคะเราก็คิดว่าน่าจะมีนัยยะอยู่นะคะมีนัยยะทั้งในแง่ของการไปใช้เป็นกลไกปฏิบัติด้วยแล้วก็ในแง่ของการ อาจจะมีความขัดแย้งหรือเปล่ากับมาตราอื่นนะอย่างเช่นเรื่องของการบอกว่าให้ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเถรวาทอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะทีนี้นอกเหนือจาก ประเด็นเหล่านี้นะคะก็ยังมีแนวนโยบายแห่งรัฐอีกหลายข้อนะคะคือส่วนนี้มันค่อนข้างยาวจริงๆถ้ารวมเอาหมวด5หมวด6หน้าที่และแนวนโยบายเนี่ยรวมกันนี่ยืดยาวมากนะคะแต่ว่าหลายข้อเนี่ยที่เป็นแนวนโยบายก็ดูจะเขียนเหมือนกับเป็นในเชิงนามธรรมนะคะ ก็อาจจะเป็นเรียกว่าในเชิงอุดมคติอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะคะบอกว่าอย่างเช่นบอกว่ารัฐพึงกำหนดนะคะให้พัฒนาสังคมและทรัพยากรมนุษย์ให้มีคุณภาพนะคะเพื่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ให้มีนโยบายดำเนินการเกี่ยวกับที่ดินทรัพยากรน้ำพลังงานให้มีการวางแผนการใช้ที่ดินนะคะแล้วก็เขียนไปด้วยว่าให้มีการบังคับ ใช้ให้เป็นไปตามผังเมืองอย่างมีประสิทธิภาพนะคะแต่ว่าจริงๆในทางปฏิบัติทุกวันนี้เราก็เห็น การพัฒนามากมายที่ถูกยกเว้นกฎหมายผังเมืองไปนะคะ มีเรื่องของการจัดให้มีมาตรการหรือกลไกที่ช่วยเหลือเกษตรกรนะคะบอกว่านี้เป็นเรื่องของ ผลิตต้องประกอบเกษตรกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพผลผลิตสูงและมีต้นทุนต่ำนะก็จะเห็นว่าหลายเรื่องเนี่ยก็คือเขียน ลักษณะค่อนข้างเจาะจงนะคะ เป็นเชิงอุดมคติแต่ว่าค่อนข้างเจาะจงว่าเขาต้องการให้รัฐเนี่ยอยากจะเห็นแนวนโยบายประมาณไหนว่ารัฐไปช่วยใครบ้างนะคะแล้วก็มีเรื่องของการจัดระบบเศรษฐกิจนะคะให้ประชาชนมีโอกาสได้รับประโยชน์จากความเจริญเติบโตไปพร้อมกันมีคำว่าทั่วถึงเป็นธรรมและยั่งยืนนะคะมีคำว่าพึ่งพาตนเองได้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็มีคำว่าขจัดการผูกขาดทางเศรษฐกิจที่ไม่เป็นธรรมนะคะอันนี้ก็น่าสนใจก็เหมือนกับ
อืม
มันก็ทำให้คิดว่าแล้วมันมีไหมการผูกขาดทางเศรษฐกิจที่เป็นธรรม
อืมอืม
นะคะอันนี้ก็แต่แล้วก็มี อีกข้อหนึ่งนะคะก็บอกว่าส่งเสริมให้ประชาชนและชุมชนมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับระบอบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ในหมวด 6 ก็คือแนวนโยบายแห่งรัฐนะคะทีนี้ ของใหม่อีกอันหนึ่งนะคะที่คิดว่านี้เป็นมีความสำคัญค่อนข้างมากก็คือยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะคะซึ่งอันนี้ขออนุญาตสไลด์ถัดไปนะคะก็ อันนี้ถ้าดูตามกรอบกฎหมายเนี่ยก็คือว่าเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญว่าการ เสนองบประมาณรายจ่ายประจำปีนะคะก็คือมาตรา 65 เนี่ยบอกว่าจะต้องทำยุทธศาสตร์ชาติแล้วเสร็จแล้วต่อมาก็บอกว่าการเสนอนโยบายงบประมาณรายจ่ายประจำปีและการแถลงนโยบายของครม.ใหม่เนี่ยจะต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาตินะคะแล้วพอตามไปดูกฎหมายยุทธศาสตร์ชาติที่ออกมาอีกฉบับหนึ่งปี 60 เนี่ยก็บอกว่า หน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องหน่วยงานรัฐจะต้องปฏิบัติตามแผนแม่บทของยุทธศาสตร์ชาตินะคะแล้วก็มีการไปออกกฎหมายปฏิรูปประเทศเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยมีอีกหมวดหนึ่งจริงๆมี4หมวดมีหมวดปฏิรูปประเทศด้วยนะคะไม่ได้มี4เรื่องเลยที่เป็นเรื่องนโยบายสาธารณะแต่ว่าหมวดปฏิรูปประเทศทั้งหมดเนี่ย ในกฎหมายปฏิรูปประเทศปี 60 เขียนไว้ว่าแผนปฏิรูปประเทศทั้งหมดจะต้องสอดคล้องกับแผนแม่บทนะคะเพราะฉะนั้นพอประกาศแผนแม่บทปี 62 เขาก็เลยต้องไปแก้แผนปฏิรูปเพื่อให้บอกว่าสอดคล้องกับแผนแม่บททีนี้ ประเด็นปัญหาใหญ่เลยก็คือว่า คือแผนแม่บทของยุทธศาสตร์ชาตินี่มันเยอะมากมันมี 23 ประเด็น
อืม
ทั้งหมดนะคะแล้วก็ เหมือนดูเหมือนจะทำทุกเรื่องนะคะแล้วก็หลากหลายกว้างขวางมีเป้าหมายไปนั่งไล่ไปนั่งนับดูก็177
อืม
เป้าหมาย ตัวชี้วัด205 ตัวนะคะก็ดูเหมือนไม่ได้มีการจัดลำดับความสำคัญก่อนหลังอะไรใดๆนะคะ ก็ส่งผลให้คิดว่ามันพูดไม่ได้ว่านี่
อืม
คือ คือมันชื่อยุทธศาสตร์ชาติแหละแต่คิดว่าไม่นำไปสู่ยุทธศาสตร์จริงๆนะคะแล้วก็ปัญหาคือมีอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะคะค่าเป้าหมายจำนวนมากไม่ได้มีนิยามชัดเจนนะคะมันเป็นนามธรรมหรือไม่ก็กำหนดไว้ค่อนข้างต่ำเป้าหมายบางตัวกำหนดมาแล้วค่าเป้าหมายปี 65เนี่ยไปไล่นับดูมี 12 ตัวที่ประกาศปุ๊บปี 62 ทำได้เลยปี 65 ก็คือนั่งเฉยๆไม่ต้องไปทำอะไรเลยอีก 3 ปีนะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่านี้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นประเด็นแล้วก็เพราะฉะนั้นพอตัวชี้วัดหลายตัวมันมีความเป็นนามธรรมสูงมากเป้าหมายก็กว้างไม่ชัดเจนเนี่ยมันก็เลยทำให้ สภาพัฒน์ในฐานะที่เป็นสำนักเลขาเวลาเขาจะรายงานความคืบหน้าเนี่ยก็คิดว่ามีประสบปัญหามากนะคะมีความยากลำบากในการรายงานก็จะต้องใช้การ cherry picking หรือเป็นเลือกนะไปเลือกหยิบเอาปรากฏการณ์อะไรบางอย่างมาที่เขาคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับตัวแผนแม่บทเพื่อมารายงานนะคะแล้วก็ประเด็นหนึ่งที่อาจจะเป็นตัวอย่างที่น่าคิดเกี่ยวกับกลไกของยุทธศาสตร์ชาติก็คือว่า ในช่วงโควิด -19 นะคือถ้ามันจะมีวิกฤตอะไรที่ควรจะต้องให้รัฐบาลมาทบทวนตัวกลไกแผนแม่บททั้งหมดนี้หรือยุทธศาสตร์เนี่ยก็น่าจะเป็นโควิดเพราะว่ามันส่งผลกระทบที่กว้างขวางแล้วก็หลายด้านนะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าแผนแม่บททั้ง 23 แผนนี่ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะเป้าหมายอะไรที่เคยตั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรื่องของคมนาคมนี่อยู่เหมือนเดิมแต่ว่าให้ออกแผนแม่บทมาอีกฉบับหนึ่งเป็นแผนแม่บทเฉพาะกิจนะคะใช้เฉพาะช่วงโควิด2 ปีเท่านั้นก็คือ 64 65 นะเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้น่าคิดว่ากลไกแบบนี้แล้วการ คือจริงๆมันเป็นเครื่องมือเชิงนโยบายใช่ไหมคะยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยแต่ว่าพอไปเขียนให้เป็นกฎหมายนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของปัญหาเรื่องความไม่ยืดหยุ่นแล้วก็ทำให้หน่วยงานราชการเนี่ยทำงานซ้ำซ้อนกับภารกิจเดิมของเขาอยู่นะคะแล้วคิดว่าประเด็นหนึ่งก็คือเป็นเรื่อง accountability ก็คือว่า เรื่องของเป้าหมายทั้งหมดเนี่ยตัวชี้วัดเหล่านี้ พูดง่ายๆว่าณตอนนี้เราบรรลุได้แค่จากสภาพัฒน์ที่รายงานสิ้นปีที่แล้วเขาบอกว่าจากค่าเป้าหมายปีหน้าคือ 65 ก็คือ 5 ปีแรกของยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยบรรลุได้ 19% ก็คือว่ามันยังไม่บรรลุอีก 81% นั้นคำถามคือว่าถ้าสิ้นปีหน้าเนี่ยไม่บรรลุอีก 81% เกิดอะไรขึ้นคำตอบก็คือว่าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะก็ไม่ได้มีกลไกที่บอกว่าผู้ที่เขียนแผนจะต้องทำอะไรแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย ตัวรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะคะหรือว่า หัวหน้าหน่วยงานของรัฐอาจจะต้องถูกตีความว่ามีความผิดเพราะว่าในกฎหมายยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยไปเขียนเอาไว้ว่าถ้าเกิด คณะกรรมการชุดเล็กที่ทำยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยเห็นว่า หน่วยงานราชการทำอะไรไม่สอดคล้องหรือว่าไม่ทำตามยุทธศาสตร์ชาติก็มีสิทธิ์ส่งเรื่องให้ปปช.นะหรือว่าสวก็มีสิทธิ์ส่งเรื่องให้ปปช.ดำเนินการ ได้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นระดับครม.ถ้าเกิดว่าการไม่ปฏิบัติตามเนี่ยหน่วยงานบอกว่าอันนี้คือครม.สั่งมานะคะหรือว่ามันเป็นการทำงานของครม.เอง อันนี้ก็น่าเป็นห่วงอีกก็คือว่าวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งนะคะ5ปีแรกก็คือครั้งหน้าเลือกตั้งเขาก็ยังอยู่เนี่ยก็มีสิทธิ์ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยนะคะแล้วพอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าถ้าเกิดวินิจฉัยว่าไม่เป็นไปตามคือปฏิบัติไม่ชอบด้วยกฎหมายปปช.ก็มีสิทธิ์สามารถส่งเรื่องให้ชุดเล็กก็ส่งเรื่องให้ปปช.ดำเนินการเขาก็จะเรียกว่าเป็นการทุจริตต่อหน้าที่นะคะอันนี้คือกลไกที่คิดว่ามันน่าเป็นห่วงมากนะคะในยุทธศาสตร์ชาตินะคะทีนี้ คำถามที่เกิดขึ้นนะคะจากการทบทวน ที่มาที่ไปแล้วก็เนื้อหาของ <coughs> หัวข้อต่างๆนะคะ 3-4 หัวข้อที่เกี่ยวข้องกับ นโยบายสาธารณะเนี่ยก็ทำให้เกิดคำถามนะคะบางคำถามก็คิดว่ามันน่าจะเป็นประเด็นที่ต้องมาถกเถียงกันอย่างเช่น มันมีเหตุผลอะไรนะคะที่เราจะใส่หน้าที่ของรัฐ ที่โดยที่ไม่ได้บัญญัติสิทธิบางอย่างของประชาชนไปด้วยนะเพราะว่า ตัวเองมองว่าหน้าที่จริงๆเลยรัฐมีหน้าที่อะไรรัฐมีหน้าที่คุ้มครองสิทธิเสรีภาพ ของประชาชนนะคะเพราะฉะนั้น ในเมื่อหมวดสิทธิเสรีภาพเนี่ยมันเป็นหมวดที่เป็นหัวใจอันหนึ่งใช่ไหมคะของรัฐธรรมนูญ การไปเขียนเป็นสิทธิเสรีภาพให้ชัดเจนว่าประชาชนมีสิทธิอะไรบ้างเท่านั้นก็น่าจะเพียงพอหรือเปล่านะคะที่จะ เพราะว่ารัฐก็ต้องมีหน้าที่ไปคุ้มครองสิทธินะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะแล้ว หน้าที่ของรัฐเนี่ยมันมีความหมายหรือว่ามันมีบทบาทอะไรไหมนอกเหนือจากเรื่องของการคุ้มครองสิทธินะคะทีนี้แล้วพอ ใส่หน้าที่ของรัฐซึ่งมัน ถ้าหน้าที่น่ะคือมีสภาพบังคับแล้วแนวปฏิบัติก็ยังอยู่โทษทีแนวนโยบายแห่งรัฐก็ยังอยู่ มันก็เลยงงนะคะว่าเอ๊ะจริงๆแปลว่าอะไรก็คือจริงๆแนวนโยบายก็คือมันไม่ได้มีสภาพบังคับมันเหมือนเป็น aspiration เป็นเหมือนกับการบันทึก อุดมคติใช่ไหมคะหรือว่าแนวคิดของสังคมลงไปในรัฐธรรมนูญซึ่ง คำถามคือว่าแล้วตอนนี้ถ้ามีหน้าที่ของรัฐแล้วเนี่ยไอ้บทบาทของแนวนโยบายแห่งรัฐมันคืออะไรมันยังจำเป็นอยู่ไหมนะคะนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง แล้วก็เลยถึงที่สุดแล้วเนี่ยมัน จำเป็นหรือเปล่าที่จะต้องใส่นะคะเรื่องนี้ลงไปในรัฐธรรมนูญในเมื่อจริงๆแล้วเวลาเกิดการเลือกตั้งเนี่ยพรรคการเมืองก็แข่งขันกันนะคะนำเสนอนโยบายอะไรต่างๆอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้น ก็เลยคิดว่าที่จริงเนี่ยแทนที่จะมอง คือแทนที่จะปักหมุดลงไปนะคะว่ารัฐควรมีหน้าที่อะไรบ้างหรือมี แนวนโยบายอะไรเนี่ยเราควรจะให้ความสำคัญกับกระบวนการมากกว่าหรือเปล่านะคะกระบวนการที่จะได้มาซึ่ง นโยบายนะยกตัวอย่างเช่นเราควรจะคุ้มครองการมีส่วนร่วมของประชาชน หรือว่าจริงๆส่วนตัวก็ ค่อนข้างชอบมาตรา 77 ในแง่นี้นะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องกระบวนการนะมันเป็นเรื่องที่ว่า ก่อนที่คุณจะออกกฎหมายเนี่ยควรจะมีกระบวนการที่จะประเมินดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยคือเราถ้าเราจะใส่อะไรเป็นเรื่องของรัฐเนี่ยมันควรจะเน้นแบบนี้ไหมนะคะเป็นเรื่องกระบวนการ process ในการได้มามากกว่าตัวคอนเทนต์ไหมเพราะว่าตัวคอนเทนต์มันก็เปลี่ยนไปตามเวลาได้หรือว่า มันเป็นเรื่องของพรรคการเมืองหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะนี่ก็เป็นคำถามนะคะเพราะว่าโลกมันก็หมุนไปอย่างรวดเร็วนะคะโลกทุกวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็
อืม อืม
คิดว่ารัฐธรรมนูญที่ดีเนี่ยก็น่าจะเป็นรัฐธรรมนูญที่กลับมาอ่านอีก20 ปีข้างหน้าเนี่ยคนในอนาคตลูกหลานอ่านเราก็ยังเข้าใจนะคะจริงๆว่าเราหมายถึงอะไรบ้างนะคะอันนี้ก็เลยเป็นข้อสังเกตนะคะหรือว่าเป็นคำถามที่เกิดขึ้นนะคะส่วนยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยก็อย่างที่เรียนทุกท่านไปแล้วนะคะว่าอันนี้มีความเห็นที่ค่อนข้าง
อืม อืม
ชัดนิดนึง
อืม
นะคะเพราะว่ายิ่งอ่านก็ยิ่งรู้สึกว่ามันไม่น่าจะอยู่ในนี้เลยไม่น่าจะอยู่ในนี้เลยนะคะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรก็คือว่า คนเขียนเนี่ยไม่ต้องรับผิดชอบอะไรคนเขียนคือคณะคือตอนนี้คนเขียนคือคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติที่คสช.แต่งตั้ง เพราะว่ากลไกตัวนี้มันประกาศใช้ก่อนเลือกตั้ง ใช่ไหมคะแผนแม่บทปี 62 ตอนนั้นเลือกตั้งแล้วแต่ว่านับคะแนนกันนานมากมันก็ยังไม่ได้มีการรับรองผลการเลือกตั้ง
อืม
ก็แปลว่าจริงๆเนี่ยมันมาจากอำนาจที่ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยนะคะแต่ว่ากลับสามารถผูกพันนะรัฐบาลจากการเลือกตั้งก็เขียนเรื่องของการแถลงนโยบายหรือของการ
อืม
เสนองบประมาณว่าต้องเป็นไปตามต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็มีบทลงโทษด้วยถ้าเกิดมีการตีความว่าใครไม่ทำตามแม้แต่ระดับครม.ถ้าไม่ทำตามยุทธศาสตร์ชาตินะคะคือไปเหมือนกับว่าให้คนที่มีหน้าที่ทำตามแผนเนี้ย มีความรับผิดหรือสุ่มเสี่ยงที่เขาจะรับผิดแต่คนที่เขียนแผนที่คลอดแผนออกมาเนี่ยไม่ต้องรับผิดชอบอะไรกับผลลัพธ์
อืม อืม
นะที่เกิดขึ้นเป้าหมายจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรซึ่งอันนี้มันน่าจะ ขัดแย้งมากตรงกันข้ามกับสิ่งที่มันควรเป็นก็คือว่ากลไกการรับผิดของการออกนโยบายตามระบอบประชาธิปไตยพรรคการเมืองเสนอนโยบายถ้าประชาชนชอบมากก็โอเคเขาอาจจะชนะเลือกตั้งใช่ไหมหลังจากนั้นก็ต้องมีการติดตามดูว่าทำอย่างที่หาเสียงไว้ไหมอะไรต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็น accountability ตามรัฐธรรมนูญซึ่งพอมันมีกลไกยุทธศาสตร์ชาติเข้ามาเนี่ยมันเหมือนกับตัดตอนแล้วก็ ตัดหัวตัดหางสลับเข้ามาทำให้มันไม่สามารถจะฟังก์ชันได้นะคะแล้วไปอีกประเด็นหนึ่งที่คิดว่าน่าเป็นห่วงก็คือว่าพอเราไป มอบอำนาจให้ปปช.ค่ะคือพอเราไปเขียนไว้ว่าสวเนี่ย หรือสสหรือคณะกรรมการชุดเล็กเนี่ยมีสิทธิ์ส่งเรื่องไปให้ปปช.ดำเนินการ
อืม
ถ้าเกิดเขามองว่า หน่วยงานรัฐหรือครม.ไม่ทำตาม ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยมันกลายเป็นว่าทำให้ปปช.ทีเนี้ยก็เลยต้องมาทำหน้าที่ที่มันไม่ใช่เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ส่วนตัวรู้สึกว่าอันนี้มันอันตรายมากเลยเพราะว่าอย่างกรณีของคำตัดสินศาลปกครอง เรื่องคุณยิ่งลักษณ์เรื่องจำนำข้าวที่ออกมานะคะก็มันก็ชี้เห็นความเสี่ยงอันนึงอะว่าคือการดำเนินนโยบายสาธารณะเนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนนะคะเราคิดว่านโยบายสาธารณะเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะ เห็นอนาคตล่วงหน้า 100% หรือว่าเราไม่สามารถที่จะออกแบบ 100% เลยว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ ผลลัพธ์บางอย่างมันอาจจะ ไม่เป็นไปตามที่คาดนโยบายบางอย่างใช้แล้วอาจจะล้มเหลวนะคะหรือว่ามันมีปัญหาแทรกแซงหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแยกให้ได้ระหว่างการทำพลาดกับการทำผิดนะคะ อันนี้คือคำที่คุณเข้าใจว่าคุณบรรยงพงษ์พาณิชย์เคยใช้นะคะคือการทำผิดก็คือทำผิดอันนี้ก็คือโอเคทุกคนยอมรับร่วมกันว่าเราไม่ควรจะปล่อยหรือว่าเปิดช่องให้มีการทุจริต แต่ว่าการทำพลาดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการทุจริตการทำพลาดมันเป็นเราต้องมองว่ามันเป็นจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกติในการดำเนินนโยบายโดยเฉพาะถ้าเรากำลังจะเจอกับปัญหาใหม่ๆโจทย์ใหญ่ๆใหม่ๆที่เมื่อก่อนมันไม่เคยมีใช่ไหมคะอย่างโจทย์อย่างเช่นโควิด -19 อะไรพวกนี้หรือว่า PM 2.5 เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ซับซ้อนกว่าโจทย์ในอดีตนะคะเพราะฉะนั้นก็มองว่าเราต้องเปิดช่องเยอะๆแล้วก็ให้โอกาส ผู้กำหนดนโยบายผู้ดำเนินนโยบายเนี่ยให้เขาได้ลองผิดลองถูกอ่ะคือมันต้องมีวิธีคิดบางอย่างที่คล้ายๆสตาร์ทอัพบ้างนะคะไม่ใช่ไปล็อกเป้าเขาแล้วทันทีที่เขาพลาดเนี่ยไปบอกว่าเขาทุจริตเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการไม่ทำตามแผนยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยเอาจริงๆคือหน่วยงานเขาอาจจะมีเหตุผล ที่ดีก็ได้นะคะเพราะว่าบางทีเขาก็โอเคเห็นปัญหามาอยู่ตรงหน้าแล้วก็ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเพื่อแก้ปัญหาใช่ไหมคะแล้วในเมื่อยุทธศาสตร์ชาติมันเป็นกฎหมายมันเปลี่ยนได้ยากเนี่ยมันก็อาจจะถูกตีความว่าไม่สอดคล้อง นะคะเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าคนที่ไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ยกลไกตรงนี้อาจจะเปิดช่องให้ถูกตีความว่าทุจริตว่าผิดซึ่งอันนี้ส่วนตัวมองว่า มันไม่ควรเลยนะคะเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยสังคมคือเราคิดว่าสังคมไทยเนี่ยจะต้องแยกแยะให้ได้ระหว่างต้นทุนหรือความไม่แน่นอนในการดำเนินนโยบายนะคะซึ่งเป็นเรื่องปกติ โอเคความผิดพลาดอันนี้ก็คือความผิดพลาดจากการดำเนินนโยบายถ้ามันเกิดในบางระดับเกิดความเสียหายมากๆแล้วเกิด ข้อมูลหลักฐานอะไรที่ชี้ให้เห็นว่าคุณปล่อยปละละเลยแบบมโหฬาร gross negligence อะไรเงี้ยโอเคก็คุยกันได้ว่าจะให้มีความผิดมากน้อยแค่ไหนแต่ก็ไม่ใช่การทุจริตนะทุจริตก็คือทุจริตนะคะผมคิดว่า องคาพยพของการมองเรื่องนโยบายสาธารณะเนี่ยมันควรจะช่วยให้สังคมแยกแยะ ระหว่างสิ่งเหล่านี้ได้ไม่อย่างนั้นก็จะเปิดช่องให้เกิดการแกล้งกันนะคะแล้วก็จะพอเปิดช่องให้เกิดการแกล้งกันเนี่ยก็อาจจะไม่มีใครกล้าที่จะทำนโยบายสาธารณะที่มันเป็นโจทย์ที่สำคัญแต่ว่าเป็นโจทย์ใหม่ที่ไม่รู้อนาคต 100% อะไรแบบนี้นะจริงๆแล้วไม่มีใครรู้อนาคตอยู่แล้วนะคะโอเคก็คิดว่านี้เป็นเหมือน เรียกว่าอะไรดีอ่ะก็คือหลักการใหญ่เนาะที่เวลาเราคิดถึงนโยบายสาธารณะเนี่ยค่ะคิดว่าสิ่งที่เราควรจะอยากให้เกิดก็คือว่าหนึ่งเนี่ยก็แน่นอนว่า เรื่องของการมีอิสระในการนำเสนอนโยบายนะซึ่งคิดว่าอิสระตรงนี้เนี่ยมันไม่ควรจะเป็นแค่ของพรรคการเมืองนะคะแต่ว่ามันควรจะเป็นใครก็ได้ นะคะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าภาคประชาชนรณรงค์เข้าชื่อกันนะคะเสนอกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ควรจะ สอดคือได้รับการเรียกว่ารับฟังถกเถียงอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็มี พอพูดถึงเรื่องนี้มันก็มีบางประเด็นในรัฐธรรมนูญที่อาจจะขัดกับความคิดแบบนี้เช่นการวันนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีมีอำนาจนะคะว่าจะรับรองหรือไม่รับรองร่างกฎหมายที่ถูกตีความว่าเป็นกฎหมายทางการเงินนะคะซึ่งที่จริงเนี่ยก็เขาเขียนอยู่แล้วว่ากฎหมายอะไรบ้างที่เป็นกฎหมายทางการเงินแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือกฎหมายหลายๆฉบับซึ่งมันดูยังไงก็ไม่ใช่กฎหมายการเงินแน่ๆอย่างเช่นร่างกฎหมายอากาศสะอาดนะคะร่างกฎหมายเกณฑ์ทหารอะไรแบบนี้ก็ปัดตกได้เพราะถูกตีความว่าเป็นการเงิน อันนี้ก็คิดว่ามันเป็นแนวโน้มที่น่าเป็นห่วงแล้วมันก็เป็นการปิดกั้น การมีส่วนร่วมนะคะหรือว่าแรงจูงใจของประชาชนในการมีส่วนร่วมเพราะว่าถ้าปัดตกก็คือไม่ได้ไปถกเถียงกันในสภา นะทีนี้ คิดว่าหลักๆเลยเนี่ยองคาพยพของนโยบายสาธารณะควรจะให้อิสระ ให้เยอะนะคะให้พรรคการเมืองได้นำเสนอ คือสร้างสิ่งที่อาจารย์รังสรรค์ธนพรพันธ์เคยใช้คำว่าตลาดแข่งขัน ของนโยบายนะคะเพราะว่าถ้าสร้างตลาดแข่งขันเนี่ยก็คือว่าพรรคการเมืองก็มานำเสนอนโยบายหาเสียงก็คืออันนี้ก็เป็นสินค้าประชาชนก็เลือกซื้อสินค้าด้วยการไปโหวตลงคะแนนใครที่ชนะเลือกตั้งก็แปลว่าสินค้าเขาเนี่ยตรงใจคนมากที่สุดนะคะแล้วก็คนคนนั้นก็ควรจะมีโอกาสเอาไปปฏิบัตินะคะนโยบายจะออกมาเป็นยุทธศาสตร์ก็ได้นะคะแล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดว่า มันพิสูจน์ด้วยตัวมันเองว่ามันไม่มีประโยชน์หรือว่าเขาไม่ทำตามหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยการเลือกตั้งครั้งหน้าประชาชนก็เปลี่ยนใจได้นะก็ไปตัดสินใจเพราะฉะนั้น accountability หรือความรับผิดเนี่ยมันก็จะมีการสานต่อประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าท่อตรงนี้หรือว่ากลไกความรับผิดตรงนี้เนี่ยมันอาจจะอ่อนหรือมีปัญหาเนี่ยก็คิดว่าเราก็ไปโฟกัสตรงนี้ตรงๆดีกว่านะอย่างเช่นทำยังไงให้การันตี ว่าประชาชนได้มีอำนาจตรวจสอบจริงนะคะอย่างในรัฐธรรมนูญปีก่อนๆเนี่ยเคยให้อำนาจถอดถอนสสไว้อย่างเงี้ยแต่ว่ารัฐธรรมนูญ60นี่ดึงตรงนี้ออกสิทธิในการเข้าชื่อถอดถอนสสเราไม่มีอะไรแบบนี้ก็กลไกเหล่านี้ก็ควรจะมา ให้มันชัดเจนเป็นเรื่องของ accountability ทำยังไงให้พรรคการเมืองได้มีความรับผิดนะคะเพราะฉะนั้นในทางตรงกันข้ามเนี่ยกลไกที่ถ้าเกิดว่าภาพนี้คือสิ่งที่ควรเป็นภาพที่ไม่ควรเป็นก็คือว่าเกิดการผูกขาด นะคะนโยบายสาธารณะซึ่งตัวเองมองว่าด้วยการใส่ยุทธศาสตร์ชาติไว้เป็นคือด้วยที่มาด้วยแล้วก็ด้วยการใส่เป็นกลไกกฎหมายที่มี ลักษณะค่อนข้างจะผูกมัดแล้วก็มีการเปิดช่องให้แกล้งกันได้นะคะมันเป็นการผูกขาดในแง่หนึ่งนะคะมันทำให้ต่อไปนี้แทนที่พรรคการเมืองจะมีอิสระในการเสนอนโยบายก็ต้องมานั่งคิดว่ามันจะสอดคล้องหรือเปล่ากับยุทธศาสตร์ชาติอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ทำให้มันก็ไม่หลากหลายนะยุทธศาสตร์ชาติก็ไม่ได้แก้ง่ายนะคะในกฎหมายก็บอกว่าให้ทบทวนทุก5ปีนะคะแต่ว่าอย่างที่เราเห็นนะคะก็เนี่ยโควิด -19 โผล่มาก็แทนที่จะไปแก้แผนแม่บทต่างๆกลายเป็นว่ามีแผนแม่บทขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นว่ามันไม่น่าจะใช่ทิศทางที่อยากเห็น นะคะงั้นก็สไลด์จบก็น่าจะเป็นค่ะ หลักการก็คือ contrast ว่าสิ่งที่เราน่าจะอยากเห็นกับสิ่งที่ตรงกันข้ามคือยังไง